นี่ก็เข้าเดือนตุลาแล้วเนาะเขาว่ากันว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปลดปล่อยอย่างเทศกาลฮาโลวีนซึ่งวันนี้จะมาขอแจกพิกัดคาเฟ่ลับที่เข้าธีมฮาโลวีนแบบสุดๆ ไปเลย ร้านนี้ชื่อว่า The Hub นะคะเข้ามาในโต๊ะก็จะเจอร้านที่ตกแต่งประหนึ่งว่าอยู่ในปราสาทแดร็กคูล่าเราก็เลยขอสั่งเครื่องดื่มที่เข้าธีมมากินซะหน่อย อันนี้ชื่อว่าช็อกโกแลต Black Monster เจ้าพวก monster จิ๋วโดนข้ากินซะเถอะจะเป็นนมมิ้นท์นะคะ ที่ราดมาด้วยซอส dark chocolate เข้มข้นของพี่แบงค์ชื่อว่า Witches Fruit นะคะยายไอศครีมแม่มดให้ลอยมาบนนมสดมิ้นท์ปั่นใครที่เป็นคอกาแฟนะคะ ต้องเมนูนี้เลย Casper and Me Coffee สำหรับเมนูนี้คือเวลากินแล้วรู้สึกว่าสวยอะเพราะว่ามีกากเพชรด้วย ชื่อว่า The Witches Heart Mocktail แค่ถ่ายรูปเช็คอินรีวิวอาหารแท็กชื่อร้านก็ได้ไปเลยคนละหนึ่งแก้วอยากจะบอกว่าร้านเนี้ยเราเคยมาหลายครั้งแล้วที่เด็ดเลยของเขาก็คืออาหารซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวนุ่มสุดๆเสิร์ฟมาพร้อมกับมันฝรั่งทอดนะคะแล้วคือชิ้นใหญ่มาก อันนี้คือเมนูประจำของเราสปาเกตตีกุ้งย่างซอสครีมเอบิโกเส้นทำมาได้ความสุกกำลังดีตัวซอส creamy กินคู่กับกุ้งนะคะดีมากใครที่ชอบกินแซลมอนนะคะ อยากให้ลองเมนูนี้จะเป็นแซลมอนลมควันนะคะ ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังกระเทียมแล้วก็มีซอสจิวเลมอนมาให้ด้วยกินทุกอย่างพร้อมกันแบบนี้อร่อยอยากจะบอกว่าเบอร์เกอร์เนื้อที่นี่ดีมาก เนื้อคือฉ่ำไม่ไหวตัวขนมปังก็คือนุ่มนอกจากอาหารสไตล์ฝรั่งแล้วเนี่ยที่นี่เขายังมีอาหารไทยด้วยนะยำวุ้นเส้นโบราณรสชาติจัดเลย แล้วใครที่ไปช่วงนี้นะคะเขามีเป็นโปรไวน์บุฟเฟ่ด้วยนะเลือกได้ทั้งไวน์แดงแล้วก็ไวน์ขาวเลยไป happy hour นะคะตั้งแต่หกโมงจนถึงสามทุ่มหัวละแค่หนึ่งแบงค์เทาเท่านั้นโปรมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาค่ะอยากให้ใครพามาร้านนี้นะคะ ก็แท็กไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะพิกัดร้านนะคะจะอยู่ที่พระรามเก้าฝากกดติดตามกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมาร้านนี้ได้เลย